สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษา C กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ เก้า เลยนะครับ ตอนที่แล้วผมได้สอนในการทำโจทย์ของ loop while และ loop do while ไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนอีก loop หนึ่งนะครับ เป็น loop อันสุดท้ายแล้วครับในภาษา C ก็คือ loop for ครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นก็ include นะฮะ stdio dot h int main นะเป็น int main ก็ return ศูนย์ด้วยนะครับ ถ้าเป็น int ถ้าหัวฟังก์ชันเป็น integer โอเค รูปแบบการเขียนของ loop for นะครับ จะเขียนแบบนี้ครับ for และก็วงเล็บด้านในเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขนะฮะ แล้วก็เป็นตามด้วยเครื่องหมายปีกกานะครับ ว่าเราจะทำอะไรถ้ามันเข้าในเงื่อนไขนะครับอ่าโอเค การเขียน loop for ครับ ด้านในวงเล็บเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย semicolon สองอันครับ ก็คือมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนครับ โอเค ก็ส่วนแรกก็คือส่วนกำหนดค่าเริ่มต้นครับ ผมสร้าง int i มาก่อนนะครับ อันนี้คือกำหนดค่าเริ่มต้น อันที่สองก็คือ บอกขอบเขตครับ ขอบเขต อ่า และอันที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้นะ อันแรกก็คือ start นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือขอบเขต ผมใช้คำว่า range ละกัน อันที่สามก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ในที่นี้คือ i เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเอ่อ change change นะฮะ อ่า เปลี่ยนแปลง ผมอธิบายแบบนี้นะครับ อันแรกคือเริ่มที่เท่าไหร่ อันที่สองคือขอบเขต ก็คือเงื่อนไขนะครับ ต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้ ก็คือ i ต้องน้อยกว่า สิบ และอันที่สามก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลง อ่า อันที่สองเนี่ยเป็นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข ผมใช้คำว่า range นะครับ อืม ก็ขอให้เข้าใจนะครับ ก็คือเป็นขอบเขตนั่นเอง อ่า ตามนี้ loop for นะครับ การทำงานเนี่ยจะเหมือนกับ loop while เลยครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ก่อนนะ ผมให้ดูว่ามันเหมือนกับ loop while ยังไง นี่นะครับ loop while นะครับ ผมให้ i เริ่มต้นที่ศูนย์อ่า i น้อยกว่า สิบ i จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง นี่นะครับ ความหมายของ loop for ที่ผมเขียนตรงนี้ เหมือนกับตรงนี้ที่ผมเขียน loop while เลยนะครับ สังเกตครับ loop while เขียนยุ่งยาก loop for เขียนแค่นี้เองครับ บรรทัดเดียวตรงนี้จบเลย ในขณะที่ loop while เนี่ยโหมีเยอะแยะเลยครับ ต้องบอกตรงนี้ บอกตรงนี้ บอกตรงนี้ แต่ของ loop for เนี่ยจะยุบพวกนี้เนี่ยมาอยู่ในอันเดียวหมดเลยครับ ถามว่าแล้วทำไมเราใช้ loop while ล่ะทำไมไม่ใช้ loop for มันแล้วแต่โจทย์นะครับ ก็คือไม่ใช่โจทย์เขาบอกว่าคุณใช้ while คุณใช้ for นะครับ ก็คือเราต้องดูโจทย์ว่าถ้าเรารู้จำนวนลูปที่แน่ชัดนะครับ ก็คือให้เราใช้ loop for ไปเลย แต่ถ้าเรารู้ไม่แน่ชัดนะครับ ก็คือเป็น loop while เพราะ loop while เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยมันทำได้หลายอย่างครับในนี้เนี่ย ในขณะที่ loop for เนี่ยมันได้ไม่มากเลยครับ มันต้องเป็นพวกเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ loop for นะครับ ในที่นี้เวลาอ่านนะครับ i เริ่มต้นที่ศูนย์อ่า ตราบใดที่ i เนี่ยมันน้อยกว่าสิบ มันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งอ่า ในที่นี้นะครับ ผมจะลองให้มันแสดงผลว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ ผมให้มันแสดงค่า i ละกันนะครับ โอเค นี่นะครับ มันก็จะรันเลขศูนย์ถึงเก้ามาครับ ก็คือเริ่มต้น i เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า พอ i เป็นศูนย์เนี่ย มันก็มาแสดงผลตรงนี้ ปุ๊บ มันก็มาเช็คเงื่อนไข มันวนลูปครับ มันมาเช็คเงื่อนไข ศูนย์มันน้อยกว่าสิบจริงไหม จริงนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง อ่า ก็ print f อีกทีครับ ก็กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ d เนี่ยก็กลายเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ i กลายเป็นหนึ่งปุ๊บ อ่า มันก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็กลายเป็นสอง พอเป็นสองเสร็จมันก็ไปเช็คเงื่อนไขนะครับ สองมันน้อยกว่าสิบจริงไหม จริงนะครับ อ่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ไปถึงเก้านะครับ เพราะว่าผมบอกว่าให้มันน้อยกว่าสิบ ก็คือท้ายที่สุดแล้ว i มันก็เป็นสิบ พอเป็นสิบมันก็ออกนอกเงื่อนไขนะครับ อ่า ผมลองแสดงผลพอมันออกนอก loop for นะครับ ว่า i มันคือเท่าไหร่ ครั้งสุดท้ายเนี่ย อ่า อ่า ครั้งสุดท้ายคือ i เป็นสิบนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มไปก่อน แล้วค่อยไปเช็คเงื่อนไขนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไล่ใหม่นะครับ เผื่อยังไม่เข้าใจกัน เริ่มต้นนะครับ i เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็มาทำครับ พอมาทำเสร็จ มันเพิ่มขึ้นมาหนึ่งครับ พอทำเสร็จแล้ว มันค่อยเพิ่มขึ้นหนึ่ง แล้วมันค่อยไปเช็คเงื่อนไข อ่า มันน้อยกว่าสิบจริงนะครับ มันก็ไปทำครับ พอมันทำเสร็จมันก็เพิ่มขึ้นหนึ่ง ก็เหมือน loop while นะครับ ที่ผมสอนไปคลิปที่แล้ว แบบเดียวกันเลยครับ อืม ใครไม่เข้าใจก็ไปดู อ่า วิดีโอคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้ว loop while นะครับ คุณจะได้เข้าใจมากขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูสักสองโปรแกรมนะครับ สำหรับ loop for โอเค loop for loop แรกเลยนะครับ ที่ผมจะมาทำโปรแกรมแรกเลย โปรแกรมตารางสูตรคูณเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยครับ แต่นี้จะมาทำในของ loop for นะครับ แทนที่จะเป็น loop while ก็ผมบอกว่าให้ i เริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ i เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ สิบสอง ก็คือรันตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบสอง นั่นเอง เพราะผมรู้ว่าสูตรคูณเนี่ยมันก็คือคูณ หนึ่ง จนถึงคูณ สิบสอง นะครับ ของแต่ละแม่ และมันก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ก็คือมี หนึ่ง มี สอง มี สาม จนถึง สิบสอง นะครับ ก็ผมจะให้มันแสดงผลนะครับ ก็คือ อ่า เป็นโปรแกรมสูตรคูณนะครับ ผมจะให้เขาใส่ค่ามาก่อนหนึ่งค่านะครับ อ่า นี่นะครับ ผมสร้าง num ขึ้นมา ผมรับค่าใช่ไหมครับ เป็น integer ก็คือ เปอร์เซ็นต์ d บอกด้วยว่ามันคืออะไร ในที่นี้คือ num นะครับ ก็ ผมใส่เลข ห้า ไป มันก็แสดงสูตรคูณแม่ ห้า นะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์ d เนี่ย คูณ อ่า เปอร์เซ็นต์ d จะเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d อ่า วรรคหน่อยจะได้สวยๆ นะครับ เปอร์เซ็นต์ d ตัวแรกก็คือเลขที่ input เข้ามา อันที่สองก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองก็คือตัว i นั่นเอง อันที่สามก็คือเลขที่ input คูณกับ i นะครับ นี่เขียนแค่นี้เอง โปรแกรมนี้ ถ้าเป็น loop while จะเขียนมากกว่านี้นะครับ อ่า ผมใส่เลขห้าไป ก็แสดงมาแบบนี้ครับ ห้าจนถึงสิบสอง นี่ ห้าจนถึงหกสิบ นะครับ โอเค ก็เสร็จไปแล้วครับ หนึ่งโปรแกรม โปรแกรมสูตรคูณนะครับ ก็มันเริ่มที่หนึ่งจนถึงสิบสอง i เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็มาทำในนี้ครับ ทำครั้งแรก i เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ เอ่อ num ก็คือ input เข้ามาผมใส่เลขห้า ก็ตรงนี้เป็นห้าคูณหนึ่ง ตรงนี้เป็น i นะครับ ก็ได้เท่ากับห้า นั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ได้ num คูณ i ใช่ไหมครับ โอเค อือฮึ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ โปรแกรมแรก เรามาดูโปรแกรมที่สองกันเลยนะครับ ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ โอเค ผมจะสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปครับ pattern เนี่ยจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณแบบนี้ครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ อ่า ก็คือผมจะให้ผู้ใช้เนี่ย input ความสูงเข้าไป สมมุติว่าผม input ไปเท่ากับห้านะครับ ผม input ห้าไป input ห้า มันก็ออกมาเป็นห้าชั้นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นนะครับ อืม ถ้าผมไปหกไปเจ็ด มันก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เรา input นะครับ วิธีการทำนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ เป็นโปรแกรมคลาสสิกนะครับสำหรับ loop for ก็คือจะ advance ขึ้นมาก็คือ loop ซ้อน loop นะครับ ผมสร้าง i นะครับ เราสามารถกำหนดตัวแปรใน loop ได้นะครับ ในเงื่อนไขได้ก็คือ int i แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอันแรกคืออะไร i เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ i น้อยกว่า อ่า น้อยกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมบอกเขาก่อนว่าผมจะทำโปรแกรมสามเหลี่ยมนะ triangle เอ่อ make triangle ประมาณนี้นะครับ สร้างสามเหลี่ยม ผมก็บอกให้ผู้ใช้เนี่ย input เข้ามานะครับ input อ่า ให้เขาใส่ความสูงมานะครับ ก็มีการรับค่าใช่ไหมครับ รับค่าความสูง ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว h ละกัน เป็น integer ก็คือ percent d ก็บอกด้วยว่ามันคืออะไร ก็คือตัว h นั่นเองนะครับ อืม i น้อยกว่า h i บวกบวก ก็คือจะทำทั้งหมด h รอบ ผมใส่ไป ห้า นะครับ มันก็จะทำ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็คือจนถึง h มันก็คือ ห้ารอบนะครับ อันนี้คือรอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง สาม สี่ ห้า ครบ ห้า นะครับ ผมไม่ต้องใช้เท่ากับนะครับ ถ้าผมเท่ากับเนี่ยมันนับตัวมันเองด้วย มันก็เลยเป็น อ่า หก รอบนะครับ หรือคุณจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ ให้มันเริ่มต้นที่ หนึ่ง จนถึง อ่า จนถึง ห้า นะครับ มันก็จะได้ หนึ่งถึงห้า นะครับ มันก็จะได้ ห้า รอบมันแหละ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมถนัดให้มันเริ่มต้นที่ ศูนย์ แบบนี้นะครับ มันเขียนมันประหยัดเนื้อที่มากกว่านะครับ อ่า จะใช้แบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ตามถนัด โอเค เรารู้ว่าอันนี้คือทำห้าครั้งใช่ไหมครับ ผมได้มาแล้วครับ ห้า บรรทัด แต่ปัญหาคือแต่ละบรรทัดเนี่ย สังเกตครับ อันนี้มันหนึ่งตัว อันที่สองมันสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ก็คือแต่ละชั้นเนี่ย แสดงเครื่องหมาย star เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็เราก็ต้องซ้อนไปอีก loop หนึ่งครับ ซ้อนในนี้เนี่ย อืม ผมสร้างเป็น J แล้วครับ ครั้งนี้ J อ่า J เท่าไหร่ไม่รู้แหละ อืม เรามาดูครับ J เนี่ย เอ่อ คือ loop แรกเนี่ย ให้เราคิดว่ามันเป็นจำนวนบรรทัดนะครับ ว่าเราจะทำเนี่ยกี่บรรทัด ในที่นี้คือ ห้า บรรทัดนะครับ ผมสมมุติว่าเป็นเลข ห้า ก่อนนะ ตรงนี้ อ่า เข้าใจตรงกันนะครับ ก็คือ ห้า บรรทัด ทีนี้ใน loop ที่สองเนี่ยก็คือแต่ละบรรทัดเนี่ยมันทำอะไรบ้าง ซึ่งบรรทัดแรกเนี่ยมันแสดงมาหนึ่งตัวใช่ไหมครับ บรรทัดที่สอง สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวไปเรื่อยๆ ก็ หนึ่งบรรทัดมันก็เพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าบรรทัดแรกมีกี่ตัวครับ บรรทัดแรกมีหนึ่งตัว ก็ผมให้ j เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ อืม และ j เนี่ยมันต้องน้อยกว่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ i นะครับ และ j ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อืม ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับ สังเกตนะครับ ลูปแรกนะครับ j เท่ากับศูนย์ i เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า ถ้า i เท่ากับศูนย์เนี่ย มันก็มาทำในนี้ด้วยนะครับ ก็คือ j ก็จะเท่ากับศูนย์ และ j มันน้อยกว่าเท่ากับ i อ่า ก็คือมันเข้าเงื่อนไขนะครับ ศูนย์มันเท่ากับ i ปัจจุบัน ก็คือศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่า j นี้เป็นศูนย์นะครับ ผมไม่เริ่มต้น ศูนย์มันน้อยกว่าเท่ากับ i i เป็นศูนย์นะครับ ก็คือศูนย์น้อยกว่าเท่ากับศูนย์มันเป็นจริงนะครับ ก็แสดงว่ามันจะทำหนึ่งครั้งครับ โอเค อันนี้คืออันแรกครับ ปุ๊บ พอครบลูปไปนะครับ i กลายเป็น i กลายเป็นหนึ่งนะครับ จากศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่งพอบวกบวกนะครับ ก็คือ j เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ j น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง ก็คือศูนย์น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งจริงนะครับ ก็คือมันจะทำครั้งแรกศูนย์อ่าศูนย์มันน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งจริง แล้วก็มาเพิ่ม j j ก็กลายเป็นจากศูนย์กลายเป็นหนึ่งก็คือหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็มาทำสองอันนะครับ ก็คือทำสองรอบ ก็คือในนี้แสดงว่ามันจะแสดงเครื่องหมาย star มาครับ star อ่าเอาอีกอย่างครับที่ผมบอกไปตรงนี้นะครับ ลูปแรก ลูป i นะครับจำนวนบรรทัดใช่ไหมครับ ก็คือพอเราแสดงเครื่องหมาย star เสร็จใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็เว้นบรรทัดให้มันนะครับ ให้มันแสดงการเว้นบรรทัดขึ้นบรรทัดใหม่ให้มันนะครับ เราลองมารันดูครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจกัน สักครู่นะ นี่นะครับ ผมใส่เลขห้าไป นี่มันก็แสดงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบรรทัดนะครับ แบบนี้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ Notepad Notepad นี่นะ โอเค อืม เรามี for อยู่สองอันนะครับ อันนี้ for ของ i อ่า แล้วก็ for ของ j นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นผมให้ i เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ อันนี้คือลูปแรก ถ้า i เป็นศูนย์เนี่ย อ่า มันก็มาทำใน j นะครับ ผมเขียนก่อนแล้วกัน น้อยกว่า h ในที่นี้ผม input h เท่ากับห้ามานะครับ อ่า j เริ่มต้นที่ศูนย์ อ่า j น้อยกว่าเท่ากับ i j เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเค ใน loop แรกนะครับ loop หนึ่ง นี่นะครับ loop หนึ่ง ก็คือก้อนที่ i เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ก็ i เป็นศูนย์แล้ว โอเค ก็มาทำใน loop ที่สองนะครับ loop ซ้อม loop นะครับ i เป็นศูนย์แล้วก็มา loop อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อ i เป็นศูนย์ loop i เท่ากับหนึ่งนะครับ ผมเขียนแบบนี้ดีกว่า อันนี้ loop j เท่ากับ j มันเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ โอ้ย i เท่ากับศูนย์ดิ ใช่ โอเค แบบนี้นะครับ อันนี้มันอันเดียวกันนะครับ อืม เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็มาทำในนี้ใช่ไหมครับ มาในนี้แล้วก็มาทำในนี้ โอเค ก็มันมาเช็คครับ j เท่ากับศูนย์ j น้อยกว่าเท่ากับ i i เป็นอะไรครับ i เป็นศูนย์นะครับ ก็คือศูนย์มันเท่ากับศูนย์จริงนะครับ อ่า ถ้ามันจริงก็คือจะมาแสดงดอกจันหนึ่งตัวนะครับ เราก็ได้ดอกจันหนึ่งตัวครับ พอได้ดอกจันหนึ่งตัวแล้ว โอเคครับ j บวกบวก j ก็กลายเป็นหนึ่ง พอ j กลายเป็นหนึ่งครับ มันก็ไปเช็คเงื่อนไข j มันน้อยกว่าเท่ากับ i i เป็นศูนย์ไม่จริงนะครับหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งไม่จริง ก็แสดงว่ามันไม่ทำครับ มันก็ออกนอกลูปนี้ครับ ออกนอกลูปนี้ มาที่บรรทัดสิบเอ็ด ก็มาเว้นบรรทัดครับ นี่ มาขึ้นบรรทัดใหม่ อ่า ทีนี้มันก็มาทำลูปที่สองต่อครับ ลูปที่สอง i เราก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ i ก็กลายเป็นหนึ่งครับ i กลายเป็นหนึ่งอ่า j ก็กลายเป็น j ก็เริ่มต้นที่ศูนย์ตลอดนะครับ อ่า มันก็เข้ามาทำในนี้ ก็เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ไปเช็คเงื่อนไขครับ ศูนย์เนี่ย j เนี่ย มันน้อยกว่าเท่ากับ i ก็คือศูนย์มันน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งจริงนะครับ ก็แสดงว่ามันก็แสดงเครื่องหมายดอกจันครับ แสดงเครื่องหมายดอกจัน อ่า ทีนี้ พอทำเสร็จนะครับ j มันก็บวกบวก j มันก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ มันก็ไปเช็คอีกทีครับว่า j เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ i จริงไหมหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ i จริงนะครับ ก็คือหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็คือหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเอง มันก็มาแสดงตรงนี้อีกทีครับ ดอกจัน ดอกจัน อ่า ทีนี้ j ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง ก็ j กลายเป็นสอง มันก็ไปเช็คอีกครับว่า j เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ i อ่า มันไม่จริงนะครับ เพราะว่าสองเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง สองมันมากกว่าแล้ว ก็แสดงว่ามันออกนอกลูปนี้ครับ แล้วมันก็มาเว้นบรรทัดครับ อ่า แล้วก็อันที่สามก็แบบเดียวกันนะครับ ผมเขียนลัดไปนะ i ก็กลายเป็นสองแล้วใช่ไหมครับ j เริ่มต้นที่ศูนย์ มันก็มาเช็คครับ อ่า ตอนนี้ j เท่ากับศูนย์ j มันน้อยกว่าเท่ากับ i จริงนะครับ มันก็มาแสดงดอกจันครับ j เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง j ก็กลายเป็นหนึ่งครับ ตอนนี้ อ่า หนึ่งมันน้อยกว่าเท่ากับสอง จริงนะครับ ก็ดอกจันมาอีกตัวหนึ่ง j ก็บวกบวกมาสอง j กลายเป็นสองแล้วนะครับ สองมันน้อยกว่าเท่ากับสอง จริงนะครับ ก็มาอีกตัวหนึ่ง j ก็เริ่มขึ้นกลายเป็นสาม ก็สามน้อยกว่าเท่ากับสอง ไม่จริง มันก็ออกนอกลูปแล้วมาเว้นบรรทัดใหม่ครับ อ่า ทีนี้มันก็มาทำต่อครับ i ก็กลายเป็นสามครับ พอครบตรงนี้ i บวกบวก i กลายเป็นสาม มันก็มาเช็คครับ ศูนย์มันน้อยกว่าสาม จริง มันก็มาแสดง นี่นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ก็กลายเป็นหนึ่งมันน้อยกว่าเท่ากับสาม จริง อ่า กลายเป็นสอง สองมันน้อยกว่าเท่ากับสาม จริง นะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นมาเป็นสาม สามมันน้อยกว่าเท่ากับสาม จริง อ่า แล้วก็กลายเป็นสี่ สี่มันน้อยกว่าเท่ากับสาม มันไม่จริง ก็แสดงว่าออกนอกลูปแล้วก็มาขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ i ก็เลื่อนขึ้นกลายเป็นสี่นะครับ ก็ j เริ่มต้นที่ศูนย์ ก็ศูนย์มันน้อยกว่าเท่ากับสี่จริง ก็ดอกจันนะครับ j บวกบวกก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้าน้อยกว่าเท่ากับสี่ไม่จริง ก็เว้นบรรทัดใหม่ ก็ i กลายเป็นห้า ก็มาเช็คครับ ห้ามันน้อยกว่า h h ผมเป็นห้า มันไม่จริงนะครับ ก็ออกนอกลูปไป return ศูนย์ ก็จบโปรแกรมครับ จะได้รูปนี้ออกมานะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ย้อนดูออกนะครับ นี่ผมมาไล่รูปให้ดู ก็นี่นะครับ ก็ได้มาแบบนี้ครับ ถ้าผมอยากให้มันแสดงอีกแบบหนึ่งล่ะ ผมอยากให้มันแสดงแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ อ่า ให้มันแสดงแบบกลับหัวนะครับ ให้มันเป็นรูปธง อ่า ทำยังไงเอ่ย ก็จากโค้ดเดิมนะครับ J อันแรกเนี่ยมันเริ่มที่ห้าใช่ไหมครับ ผมก็ให้ J เนี่ย อ่า ก็คือมีห้าตัวนะครับ ผมก็กำหนดให้มันเป็นห้าเลยนะครับ ก็ถ้า J มัน J มันมากกว่า I อยู่นะครับ ก็ J ลบลบนะลองรันดูนะ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ได้แล้วครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ก็คือ j เริ่มต้นที่ห้าใช่ไหมครับ ตราบใดที่ j เนี่ยมันมากกว่า i j จะลดไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่าลูปแรกก็เป็นห้าใช่ไหมครับ อ่า ก็คือเริ่มต้นที่ห้า j ก็ลดไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังมากกว่า i ก็ห้า โอเค ห้ามันมากกว่าศูนย์จริงนะครับ ก็ทำ แล้วก็ลบลบก็เป็นสี่น้อยกว่าศูนย์จริงนะครับ สามน้อยกว่าศูนย์ สองน้อยกว่าศูนย์ หนึ่งมัน หนึ่ง โอ้ย ผมพูดผิด โทษทีนะครับ มันมากกว่า <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มต้นมาเป็น j ห้านะครับ ก็คือห้ามันมากกว่าศูนย์จริงนะครับ ก็ทำ j ลบลบก็กลายเป็นสี่ สี่มากกว่าศูนย์จริง สามมากกว่าศูนย์จริง สองมากกว่าศูนย์จริง หนึ่งมากกว่าศูนย์จริง แล้วก็กลายเป็นศูนย์ ศูนย์มากกว่าศูนย์ไม่จริง ก็เว้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ อ่า ก็เขียนโปรแกรมได้แบบนี้ครับ ก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับ สำหรับโปรแกรมสามเหลี่ยม คิดว่าคงจะเจอกันนะครับ ในโจทย์ในอะไรสำหรับท่านที่ไปเรียนนะครับกำลังศึกษาอยู่ เพราะว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสากลนะครับ loop for โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมสอนอะไร อยากให้ทำโจทย์อะไร อยากให้อธิบายอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ดูนะครับ ก็ที่แรกที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ